กัดครับนะไม้เดียวเลย นี่ไง ฮันเตอร์ SC นะครับนะ มีตัวยังไงก็ไม่รอดครับ ผมบอกแล้วเจ้า ฮันเตอร์ SC ครับ นี่ ไม้เดียวเลย ตีไป เดี๋ยวนะ อ่ะเพื่อความป้องกันภัย นี่ครับ ฮันเตอร์ SC เป็นหางแมงป่องนะ เป็นเหยื่อ skipper หางแมงป่องครับ จากค่ายฮันเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราก็ไป action หางมันจะตีนะปั๊บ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 ก็ช้าก็เร็ว action ออกหมดครับ ฝากผลงานไปด้วยครับ ฮันเตอร์ SC สีเขียวเลมอนหางขาวนะ จากค่ายฮันเตอร์ วันนี้สาย PE ที่ผมใช้ก็เป็นสาย PE 2ครับ จากค่าย PE 2 ฮันเตอร์ไอ้นี่นะ ขาย PE 2โคนอสพลัสนะครับ จากค่ายฮันเตอร์นะ น่าจัด 0.8 ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ฮันเตอร์ SC กับน้าบาสคลองแตกครับ เดี๋ยวจะมี ฮันเตอร์ ZR มาเร็วๆนี้นะเดี๋ยวพบกันครับ ไปถ่ายรูปกันครับ